Really do $1, $1, really $1, over $1, 3 million people. Wow, are they really paid for wow. it. Is this amazing? My uncle made a lot of money. Are they with really that doing business? Wow, in they maybe are number no one in business. They own Joe Landon Magic. Did you really made that made that much? Much? How can I get started? Do you really want to know? Let me show you. ไม่สาคัญที่ว่ามือเรามีอะไรสําคัญที่ว่าใจเรามีอะไรตอนนี้เข้ามานะครับมีหมอคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเห็นว่าโอกาสเอวเป็นโอกาสที่ดีที่สุดและเขากะจะทำทริจนี้ทาําทำไมคนรวยมันมองโอกาสเป็นโอกาสแต่ทำไมคนจนมันมองโอกาสเป็นอากาศ รัพย์สินที่สําคัญที่สุดในเวนคือการที่ทําให้เรากล้าที่จะคิดจะทําอะไรก็ได้ที่เราต้องการ